สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต บุหรี่ติดง่ายแต่เลิกยากจากสสส.
ช่วงเศรษฐกิจวันนี้นะครับคุณเทพกิจจะพาไปดูเรื่องของศึกน้ำดำ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคู่แข่งด้วยกัน4รายแล้ว
น้ำอัดลมเนี่ยนะ
ปกติก็จะมีเป๊ปซี่
ครับ
กับโคคาโคล่าหรือที่เรียกว่าโค้ก
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่มมาอีก2รายซึ่งเจ้าหนึ่งเนี่ยบิ๊กโคล่ามานานแล้วพอสมควร
ครับ
นะฮะเป็นเจ้าตลาดอันดับ3นะครับแต่ตอนนี้มีน้องใหม่ อย่างเสริมสุขเพราะว่าแตกคอกับทางเป๊ปซี่โคอิงแล้วเรียบร้อย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาอีกแบรนด์หนึ่งชื่อแบรนด์ว่า S
อืม
คุณเทพกิจเนี่ยไปชิมมาแล้วเหมือนกัน
อ่า
บอกว่าอร่อยรสชาติเป็นการผสมกันระหว่างบิ๊กโคล่าเป๊ปซี่กับโค้กแต่จะเป็นยังไงนะฮะไปติดตามได้เลยดีกว่าครับ
รสชาติ ติดตามครับ
นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับตลาดน้ำอัดลมโดยเฉพาะตลาดน้ำดำในบ้านเราจะมีการแข่งขันที่รุนแรงและก็เข้มข้นมากขึ้นนะครับเดิมทีแล้วตลาดน้ำดำในบ้านเรามีทั้งหมดประมาณ3แบรนด์เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเป๊ปซี่โค้กและบิ๊กโคล่าแต่วันนี้เองนะครับมีแบรนด์น้องใหม่จากเสริมสุขเปิดตัวขึ้นมาแล้วนะครับภายใต้ชื่อว่าเอสโคล่านั่นเองนะครับพูดถึงเรื่องของการแข่งขันนะครับตลาดน้ำดำรวมไปถึงตลาดน้ำอัดลมที่เป็นสีนะครับมีมูลค่ารวมทั้งหมด 38,500 ล้านบาท ใน 30,000 กว่าล้านนี้เองนะครับเป็นสัดส่วนน้ำดำมากถึง 70% หรือว่าประมาณ 26,950 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับที่เหลือประมาณ 11,000 ล้านบาทก็เป็นตลาดน้ำอัดลมที่เป็นสีนั่นเองนะครับและถ้าหากว่ามาไล่ดูนะครับคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากเพราะว่าดั้งเดิมแล้ว นะครับแบรนด์ที่เป็นอันดับหนึ่งในใจของคนไทยนะครับก็ยังคงเป็นเป๊ปซี่นั่นเองนะครับที่มีสัดส่วนการตลาดสูงถึง 29% นะครับรองลงมาก็คือโค้กนะครับอยู่ที่ 24% ขณะที่แบรนด์น้องใหม่นะครับที่ก่อนที่จะมีการเปิดตัวเอสโคล่าอย่างบิ๊กโคล่านั่นเองนะครับเขามีสัดส่วนการตลาดถึง 16.6% ด้วยการที่ทำการตลาดมาแค่ 6 ปีนะครับแต่ล่าสุดนะครับหลังจากที่มีการเปิดตัวเอสโคล่าในวันนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นที่จับจ้องอย่างมากนะครับว่าเอสโคล่าจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับอยากพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกในรายละเอียดนะครับว่าแต่ละแบรนด์มีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงบ้างนะครับเริ่มจากเป๊ปซี่นะครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเป๊ปซี่เองรสชาติอย่างที่หลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าติดปากคนไทยนะครับด้วยรสชาติที่อาจจะซ่ากว่าแบรนด์อื่นๆนะครับก็เลยทำให้เป๊ปซี่เป็นที่ถูกใจของคนไทยทั่วประเทศนะครับ จุดแข็งเรื่องที่2นะครับเรื่องของแบรนด์ Pepsi Co Inc. นะครับเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเมื่อมาอยู่ในบ้านเรานะครับก็เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีขณะที่จุดแข็งข้อที่3นะครับเป๊ปซี่เองมีงบทำการตลาดค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ประกาศไว้ชัดเจนแล้วว่าหลังจากนี้ไปภายใต้การบริหารงานโดยไม่อยู่ในร่มเงาของเสริมสุขก็ยังคงทำการตลาดอย่างต่อเนื่องนี่แหละฮะแต่จุดอ่อนของเป๊ปซี่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าที่ผ่านมามีการพูดถึงช่องทางการขนส่งหรือว่าโลจิสติกนะครับว่าจะใช้ ช่องทางของ DHL ประเทศไทยแทนที่เสริมสุขนะครับแต่นี่เองนะครับ DHL ก็ยังเป็นบริษัทที่ใหม่กับตลาดน้ำอัดลมโดยเฉพาะตลาดน้ำดำนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเป็นเรื่องที่เป๊ปซี่ต้องพิสูจน์ต่อไปนะครับเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของการผลิตนะครับที่ตอนนี้เป๊ปซี่มีการผลิตที่ค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าหลังจากที่ไม่มีเสริมสุขผลิตให้แล้วตอนนี้เป๊ปซี่เองก็ต้องสร้างโรงงานขึ้นมาใหม่นะครับแต่โรงงานตอนนี้ก็ยังไม่สามารถผลิตได้เต็มกำลังการผลิตได้เลยนะฮะ และข้อสุดท้ายก็คือเป๊ปซี่เองตอนนี้ประกาศไว้ชัดเจนแล้วว่าหลังจากนี้ไปจะไม่มีขวดแก้ววางขายอีกต่อไปนะครับ พามาดูแบรนด์ที่2ต่อไปเลยนะฮะโค้กครับคุณผู้ชมครับโค้กมีจุดเด่นนะครับตรงที่ใช้พันธมิตรจากบริษัทไทยน้ำทิพย์และบริษัทหัดทิพย์ในการกระจายสินค้านะครับรวมไปถึงเป็นบริษัทที่ผลิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแข็งแกร่งอยู่แล้วเรื่องที่2นะครับโค้กประกาศไว้แล้วนะครับว่าสำหรับปีนี้ใช้งบการตลาดสูงมากเป็นพิเศษครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมารวมไปถึงปลายปีนะครับโค้กจะใช้เม็ดเงินถึง600ล้านบาทแล้วก็ใช้ไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับเหลืออีกประมาณ200ล้านบาทที่จะใช้ในการทำการตลาดในช่วงปลายปีนี้นะครับขณะที่จุดอ่อนเองครับโค้ก เป็นแบรนด์น้ำดำหนึ่งที่คนไทยก็รู้จักนะครับแต่แน่นอนว่ารสชาติบางครั้งยังหวานถ้าหากว่าเทียบกับเป๊ปซี่เพราะฉะนั้นก็ทำให้โค้กอาจจะมีคนที่ชื่นชอบน้อยกว่าเป๊ปซี่ตามลำดับนี่แหละฮะ ตามติดด้วยแบรนด์บิ๊กโคล่านะครับบิ๊กโคล่านะครับมีกำลังการผลิตนะครับที่มีจุดเด่นมากๆเพราะว่ามีการผลิตที่เร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้ผลิตได้อยู่ที่ 1,000 ขวดต่อนาทีขณะที่แบรนด์อื่นๆนะครับผลิตอยู่ได้ประมาณ600 ขวดต่อนาทีเท่านั้นเองนะครับขณะเดียวกันครับกลยุทธ์หนึ่งที่ บิ๊กโคล่าใช้ได้ดีมาโดยตลอดนั่นก็คือกลยุทธ์เรื่องของราคาและขนาดถ้าคุณผู้ชมเดินไปตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าห้างโชห่วยต่างๆนะครับก็จะเห็นนะว่าบิ๊กโคล่าเมื่อเทียบขนาดต่อขนาดกับแบรนด์อื่นแล้วราคาจะถูกกว่าปกตินะครับและกลยุทธ์ที่ 3 ที่ บิ๊กโคล่าใช้มาได้ดีตลอดนะก็คือเรื่องของการใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองก็ไปรุกตามแนวภูธรก่อนแล้วฮะแล้วก็ไล่มาที่หัวเมืองใหญ่ๆนะครับรวมไปถึงกรุงเทพก็เลยทำให้ตอนนี้บิ๊กโคล่าเริ่มจะเป็นที่ติดหูคนไทยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่แน่นอนว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนก็มีเช่นเดียวกันครับในฐานะที่บิ๊กโคล่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ ซึ่งก็แม้ว่าจะมีการเปิดตัวมาตลอดนะครับในช่วง 6 ปีที่ผ่านมานะครับแต่แน่นอนว่าเมื่อเป็นแบรนด์ใหม่ถ้าหากว่าไปเทียบกับแบรนด์เดิมๆที่เข้ามาตลาดบ้านเรา 50-60 ปีแล้วอย่างเป๊ปซี่และโค้กนะครับทำให้ตอนนี้บิ๊กโคล่าอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักกันดีมากเท่าไหร่นะครับและคนไทยก็ยังคงยึดติดกับแบรนด์ดั้งเดิมอย่างเป๊ปซี่กับโค้กอยู่นะครับและสุดท้ายรสชาติบิ๊กโคล่าจะใกล้เคียงกับโค้กซึ่งยังไม่ติดปากคนไทยมากเท่ากับเป๊ปซี่นี่แหละฮะ ปิดท้ายที่แบรนด์น้องใหม่อย่างเอสโคล่าของเสริมสุขนะครับหลังจากที่แยกทางกับเป๊ปซี่โคอิงนะครับล่าสุดครับวันนี้ทางเอสโคล่ามีการเปิดตัวแล้วนะครับ จุดเด่นของเอสโคล่านะครับพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยเลยนะฮะว่าตอนนี้พูดถึงเอสโคล่าเองถ้าหากว่ามาดูเรื่องของการผลิตโดยเสริมสุขนะครับจุดแข็งที่เสริมสุขมีอยู่นอกจากผลิตนะครับได้จำนวนมากแล้วยังมีช่องทางการขนส่งและโลจิสติกผ่านร้านค้ามากถึง 200,000 แห่งนะครับและก็อย่างที่บอกนะครับสามารถผลิตได้แต่ละวันนะครับได้มากถึง15ล้านขวดนะครับและที่ผ่านมาจะเห็นนะครับคุณผู้ชม ในช่วงละครหลังข่าวนะครับจะเห็นโฆษณานะครับของเอสโคล่าค่อนข้างที่จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เอสโคล่าก็มีการปลุกกระแสการรับรู้แบรนด์ใหม่นี่แหละฮะและสุดท้ายนะครับกลยุทธ์การขายที่แข็งแกร่ง เดิมที่เสริมสุขนะครับแข็งแกร่งอยู่แล้วเมื่อมารวมนะครับ กับไทยเบฟนะครับซึ่งตอนนี้ถือหุ้นในเสริมสุขอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าน่าจับตาเลยทีเดียวสำหรับแบรนด์น้องใหม่รายนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับเอสโคล่าแน่นอนว่าแม้ว่ามีจุดแข็งค่อนข้างเยอะแต่จุดอ่อนก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่เท่าที่ไปสัมภาษณ์บรรดานักวิชาการหรือว่า คนไทยทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ยังบอกว่าแบรนด์นี้เองยังไม่ติดหูมากเท่าไหร่โดยเฉพาะเอสโคล่านะครับเอสโคล่ายังไม่ทราบเท่าไหร่ว่าหมายความว่าอะไรกันแน่นะครับในขณะเดียวกันว่าคนไทยยังยึดติดกับแบรนด์เก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเป๊ปซี่โค้กนะครับหรือไม่ก็บิ๊กโคล่าถึงแม้ว่าจะใหม่ก็จริงแต่ก็ถือว่ามีการทำการตลาดมานานพอสมควรแล้วนะครับและเพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่มากยิ่งขึ้นนะครับเอสโคล่าเขาทำขนาดขึ้นมาถึง7ขนาดครับคุณผู้ชมครับโดย2ใน7ขนาดถือว่าเป็นขนาดใหม่ในวงการน้ำดำบ้านเรานะครับก็จะมีขนาดใหม่ก็คือขวดแก้ว12 ออนซ์ราคาแค่8บาทนะครับขณะที่เป็นขวด PET 1 ลิตรนะครับราคาแค่20 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ตั้งเป้าไว้ว่าภายในปีแรกของการผลิตแล้วก็การขายนะครับจะพยายามทำยอดขายได้ถึง 25% นะครับพูดง่ายๆว่าส่วนแบ่งการตลาดจะขึ้นมาเป็นอันดับ2รองจากเป๊ปซี่นะครับในขณะเดียวกันตั้งเป้าว่ายอดขายในปีแรกจะสูงถึง 8,000 ล้านบาทนะครับปิดท้ายที่เรื่องของงบการตลาดนะครับเอสโคล่าเขาใช้งบปีนี้นะครับถึง300ล้านบาทขณะที่ปีหน้าวางไว้ถึง900ล้านบาทเลยทีเดียวครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อเป๊ปซี่ไม่ได้ใช้เสริมสุขในการผลิตและการจัดจำหน่ายนะครับก็ทำให้การบ้านอย่างหนักตกมาที่เป๊ปซี่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับจนท้ายที่สุดลงเอยด้วยการใช้งบลงทุนมากถึง 18,400 ล้านบาทในการลงทุนตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปจนถึงปี 2558 นะครับโดยวงเงิน 18,000 ล้านบาทแยกออกมา 5,200 ล้านบาทมาใช้สร้างโรงงานที่อมตะซิตี้จังหวัดระยองนะครับซึ่งโรงงานนี้เริ่มผลิตแล้วนะครับและจะผลิตได้เต็มกำลังความสามารถในช่วงกลางปีหน้านะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเป๊ปซี่ออกมายืนยันในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่านับตั้งแต่วันนี้เป๊ปซี่ไม่ขาดตลาดแน่นอนนะครับโดยหลังจากนี้ไปเป๊ปซี่จะมีขวดพลาสติก PET นะครับ ที่จะต้องวางขายก่อนแล้วฮะหลังจากนั้นไปนะครับขวดกระป๋องนะครับหรือว่าแบบแคนอาจจะช้าหน่อยครับอาจจะมีการขายในช่วงต้นปีหน้าเพราะตอนนี้เป๊ปซี่ยังผลิตเองไม่ได้นะครับและแน่นอนว่าขวดแบบแก้วหลังจากนี้ไปในรูปแบบของแบรนด์เป๊ปซี่เราจะไม่เห็นอีกแล้วนะครับเพราะเป๊ปซี่ยืนยันว่าหลังจากนี้ไปเป๊ปซี่จะไม่ใช้ขวดแก้วในการทำการตลาดครับ ในเมื่อเป๊ปซี่ยืนยันนะครับว่านับจากนี้ไปจะไม่มีขวดแก้วแบบนี้อีกแล้วนะครับปัญหาก็ตกมาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมากับบรรดาร้านค้าทั่วไปนะครับว่าตกลงแล้ว ขวดเป๊ปซี่ที่มีอยู่ในร้านนะครับที่ได้มัดจำไปแล้วจะเรียกคืนจากใครดีนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับรวมไปถึงความชัดเจนของการเรียกคืนขวดนะครับไปติดตามได้จากคุณฐนิตาบุญล่าครับ
ปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นกับตลาดน้ำดำของไทยทำให้ตอนนี้เกิดการแข่งขันเพื่อช่วงชิงตลาดน้ำดำที่มีมูลค่ากว่า 38,000 ล้านบาทโดยเฉพาะขวดแก้วซึ่งเป็นบรรจุภัณฑ์หลักของตลาดที่มีสัดส่วนการขายกว่า60%ว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้นำแทนที่เป๊ปซี่ที่ยึดครองพื้นที่ได้สูงสุดมานานนับ10 ปี แต่ดูเหมือนว่าวันนี้ขวดแก้วจะกลายเป็นปัญหาสำคัญที่เสริมสุขในฐานะอดีตผู้ผลิตและผู้จำหน่ายเป๊ปซี่จะต้องเคลียร์แม้พันธสัญญาจะจบลงแล้วในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อพบว่ามีขวดแก้วเป๊ปซี่กระจายอยู่ตามร้านค้ามากกว่า 100 ล้านใบทั่วประเทศซึ่งหากคำนวณเป็นเงินมัดจำเสริมสุขจะต้องใช้เงินลงทุนเพื่อรับซื้อคืนประมาณ 660 ล้านบาทถึง 916 ล้านบาท ดังนั้นทางเสริมสุขจึงติดต่อมายังร้านค้าร้านอาหารว่าจะเป็นผู้รับเป๊ปซี่ขวดแก้วที่ยังหลงเหลืออยู่ตามตลาดคืนทั้งหมดโดยร้านค้าจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มแต่จะนำผลิตภัณฑ์น้ำดำตัวใหม่ภายใต้ชื่อ S มาส่งให้แทน และเพื่อเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นให้กับบรรดาร้านค้าร้านอาหารทางผู้บริหารของเสริมสุขจึงออกมายืนยันด้วยตัวเอง
ขวดที่มีก็เป็นทรัพย์สินของเสริมสุขเพราะนั้นก็เป็นอะไรที่อยู่ในความรับผิดชอบของเราอยู่แล้วนะครับ
จะรับผิดชอบยังไงคะ
ก็มันมีครรลองของมันอยู่แล้วทางร้านค้าเขาก็มีกลไกอยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราก็มีนำของใหม่ออกไปนำเสนอให้นะครับเพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเพราะนั้นเป็นทรัพย์สินซึ่งก็ทำมา59 ปีไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับเพราะสิ่งที่ไม่มีอะไรต่างเพราะมันก็คือเสริมสุขทรัพย์สินของเสริมสุข
ส่วนทางด้านเป๊ปซี่ขณะนี้ยังมีสินค้าวางจำหน่ายอยู่ตามร้านค้าทั้งแบบขวดแก้วและขวดพลาสติกแต่ก็ได้เร่งส่งเจ้าหน้าที่มาคุยกับทางร้านค้าร้านอาหารเช่นกันเพราะหากช้าไปกว่านี้อาจถูกเบียดตกจากแชมป์ตลาดน้ำดำก็เป็นได้จึงเดินหน้ากลยุทธ์ผลิตแบบขวดพลาสติกออกมาอย่างหลากหลายขนาดเพื่อตอบสนองลูกค้าให้ทั่วถึงทุกกลุ่ม
เมื่อวานนี้ก็มีเซลล์มาติดต่อแล้วว่าจะสั่งเท่าไหร่เพราะวันนี้เดี๋ยวจะมีของมาส่งแล้วเป็นรถปิกอัพมาส่ง แต่ยังไม่มีขวดแก้วเลยเป็นขวดพลาสติก2ไซส์
แล้วมันมีขนาดเท่าไหร่บ้าง
จะมีขนาดก็คือต่ำสุดคือ600ประมาณ600ซีซีขาย12 บาทเหมือนเดิมเหมือนของบริษัทเก่า แล้วก็จะมีขวด1 ลิตรที่เคยของบริษัทเก่าเป็นขวดแก้วเปลี่ยนขวด18 บาทแต่ตอนนี้ก็เป็น22 บาทต้องเพิ่มเงินอีก4 บาทจะได้ทั้งขวดไปเลยเป็นขวดพลาสติก แล้วจะมีอีกไซส์นึงคือ 1.45 เป็นขวดพลาสติกเหมือนกันแต่ตอนนี้คือยังไม่ออกมาจำหน่ายต้องรอไปสักพักหนึ่งก่อน
หลังจากนี้นะคะใครจะขึ้นมาครองแชมป์ตลาดน้ำดำนะคะคงต้องมาติดตามดูฝีมือของแต่ละค่ายนะคะว่าจะงัดกลยุทธ์ไม้เด็ดอะไรออกมาเพื่อแข่งขันกันค่ะภัทรายุชุนงามถ่ายภาพฐานิตามุลล่าเนชั่นทีวีรายงาน
อีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยดึงยอดขายได้นะครับก็คือรสชาตินั่นเองครับแม้ว่าแต่ละแบรนด์จะมีการใช้งบลงทุนจำนวนมากนะครับแต่รสชาติที่คนไทยส่วนใหญ่ชอบเป็นแบบไหนยังไงไปติดตามได้ครับ
กินยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าก็คือมันแค่
อ๋อได้ฮะคือตรงนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็คือน้ำดำเหมือนกันรสชาติก็โอเคกับใกล้ๆเคียงกันแต่แล้วแต่ว่าใครจะชอบ ในส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคือติดปากก่อนเลยนะก็โค้ก พอโค้กมาพอระยะหลังมาดื่มเป๊ปซี่ก็คือชอบใจรสชาติก็เลยบอกว่าเป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่มาตลอด
นี่คือความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะครับไม่ได้ย้ำว่าค่ายไหนดีกว่าใครนะครับแต่ถ้าย้อนกลับมาเรื่องของการทำการตลาดต้องพูดอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับว่าแต่ละค่ายพยายามใช้พรีเซนเตอร์ที่ดึงดูดใจลูกค้านะครับอย่างโค้กเองเขาใช้แพนเค้กเขมนิจดาราช่อง7สีนะครับขณะที่เป๊ปซี่ใช้ตูนบอดี้สแลมนักร้องชื่อดังนะครับและเอสโคล่าน้องใหม่นะครับใช้บี้โตโน่เดอะสตาร์และไมค์พิรัตน์นะครับนี่ก็คือการทำการตลาดของแต่ละค่ายนี่แหละครับส่วนประเด็นอื่นๆในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ กลต.ส่งหนังสือถึงบริษัททะเบียนโบรกเกอร์ที่ปรึกษาทางด้านการเงินให้ระวังการทำธุรกิจกับบริษัทไร่ส้มของนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาหลังปปช.ชี้มูลความผิด ขณะที่หุ้น BEC ร่วงแรงกว่า 4.4% ด้านสมาคมธนาคารไทยยังไม่ถกท่าทีเรื่องนี้ รัฐมนตรีคมนาคมคนใหม่ชัชชาติสิทธิพันธ์ยืนยันเร่งสานต่องานสร้างรถไฟฟ้า 10 สายขนส่งระบบรางรถเมล์ NGV แบ่งงาน2รัฐมนตรีช่วยพร้อมประเมินผลใน 6 เดือนด้านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์คนใหม่ณัฐวุฒิสายเกลือเข้ากระทรวงวันแรกยืนยันไม่หนักใจพร้อมนำประสบการณ์จากกระทรวงเกษตรมาปรับใช้ AG Autogas Centrum เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ของรถติดแก๊สภายในงาน NGV บางกอก 2012 ที่ไบเทคบางนา ซึ่งได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีให้สามารถใช้ได้ดีกับรถยนต์ทุกรุ่นกสทช.เปิดให้ผู้ประกอบการเคเบิลทีวีและทีวีดาวเทียมเข้ายื่นขออนุญาตการประกอบกิจการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ หากเลยกำหนดจะเป็นผู้ประกอบการที่ผิดกฎหมายทันที และนี่ก็คือภาพรวมของการแข่งขันในตลาดน้ำดำบ้านเรานะครับอย่าลืมนะครับว่านี่แค่ยกแรกเท่านั้นเองนะครับต้องติดตามยกถัดไปว่าจะมีการล้มแชมป์ได้หรือไม่ครับและไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาดสุริยาวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ